สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องป็อปอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะคะ มื้อนี้น้องป็อปก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขาย แล้วก็สิพาพี่น้องไปสำรวจราคาประจำวันที่ 28 กันยา65 นะคะพี่น้อง สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่บ่สะดวกได้มาตลาดก็เข้ามาเบิ่งทางช่อง YouTube น้องป็อป ชาแนลได้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป็อปนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยค่ะ พี่สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดน้อค่ะ
จ้า
บรรยากาศฝนตก
ฝนตกจ้าน้องมื้อนี้พอดีแม่ได้มาสองตัวจ้า
โอ้ได้มาสองโตติมื้อนี้
แม่นจ้า
นี่บ่ค่ะ ยืนเฮียงกันอยู่นี่บ่
ยืนเรียงกันอยู่
โอ้ตัวนี้เปิดไลฟ์ไปได้ค่ะเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้60,000จ้า
60,000ต่อรองได้เนาะค่ะ
แม่น ต่อรองได้ท้องว่างจ้า
ท้องว่าง
จ้า
โอ้งัวสาวบ่พี่
บ่จ้าเคยได้ลูกมาตัวหนึ่งแหละจ้า
พาลูกแล้วตัวหนึ่ง
แม่นค่ะ
โอ้พี่น้อง เบิ่งหน้าตาขอบหูดำเนาะพี่เนาะ
ขอบหูดำโบด
โบด
หนังหนาดีบ่มีตำหนิจ้าบ่มีตำหนิ
เล็บงาม บ่มีหม่องตี
แม่นค่ะ
รับประกันตำหนิให้เนาะพี่เนาะ
จ้า
นมสี
ซีจ้า
เบิ่งสะดงสะดือเด้อพี่น้อง สูงเท่าใดคะนี่
สิบ่ 140บวก
50 140บวกเนาะ สูง140บวกเด้อค่ะพี่น้อง
150 ว่าซั่นน้องว่า150อยู่หรอก
150ได้อยู่เด้เนาะหนูก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ มันสูงอยู่แหม เงาหางใหญ่ดีเด้อ เครื่องดำเด้อพี่น้อง หางบ่ดอกบ่ด่าง ขาถกขาถอนเพิ่นรับประกันให้เบิดแล้วล่ะค่ะ ติ่งก็บ่มีเนาะนมเนาะ นมบ่มีติ่งเนาะพี่เนาะ
บ่จ้าบ่มีติงจ้า
พี่น้องพาลูกแล้วโตหนึ่งเด้อ ตอนนี้ท้องว่างนะคะ โอ้ย กล้องก็บ่ชัดปานใดเนาะ บรรยากาศบ่เอื้ออำนวยเลย
แม่ตัวนั้นแม่เปิดไว้50,000ตัวแม่นาง
ตัวนี้เปิดไว้ 50,000
ซีไว้แม่นตัวน่ะตัวแม่นางอ่ะ
ลูกซีวายว่าติ ตอนนี้ท้องว่างเนาะค่ะ
ท้องว่าง
อ๋อ แต่ว่าตัวนี้มีแป้วอยู่เด้อพี่น้องนั่นชัดเจน
ปาน มีปานอยู่
แม่นี่แม่สาวเนาะค่ะนี่เนาะ
จ้า
ตอนนี้ก็ท้องว่างบ่ทันได้สม
ว่าง
รับประกันตำหนิ
จ้าก็มีปานนั่นน่ะจ้าที่เห็นนั่นน่ะ
อ๋อ มีแค่นี้เนาะค่ะหม่องตีพี่น้อง อู้ สีแดงฉ่ำๆเลยนะคะ พี่น้อง มีแป้วนิดเดียวแค่นั้นล่ะค่ะ สูงประมาณราวๆกันค่ะพี่น้อง ตัวนี้น่าจะสูง140บวกนะคะ สูงอยู่เด้อพี่น้อง เล็บงาม นมซีเนาะค่ะ
จ้านมซีจ้า
นมซีเด้อพี่น้อง ขาบ่ถกบ่ถอน เพิ่นรับประกันตำหนิ แต่ว่ามีแป้วนิดนึงนะคะ
ก็มีปานจ้า
เออ ปานเขาเอิ้นว่าปานแม่นบ่ปาน
ปาน
มีปานน้อยหนึ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเงาหางใหญ่อยู่ แต่ว่าเครื่องบ่ดำเด้อ หางบ่ดอกบ่ด่าง ค่ะพี่น้อง งัวมาแต่ไสคะนี่
เพื่อนกลุ่มมาล่าใสจ้ะ
กรมราไส
แมนค่ะ
เบอร์ติดต่อเนี่ยค่ะ
064
064
021
021
8447
8447
แม่แสงจ้า
แม่แสง
จ้า
โอ้ ส่งฟรีได้ไกลปานใดค่ะนี่
100 โลส่งฟรีจ้า
100 โล เบิ่งงัวกับคนงามพอกันพี่น้อง เอามันหมานเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่าตัวเสือพอเล่ากันเลย
สวัสดีค่ะ ได้มาจากโตค่ะมื้อนี้
สี่ตัว
ได้มาสี่โตเหลือตัวเดียวนี่ โอ้ คือหมานแท้ สาวน้อยนะคะ จักเดือนนี่ค่ะ
เดือนกว่า
6 เดือนกว่าได้ค่าสินสอดหลายปานใดเนาะค่ะนี่
25,000ครับ
25,000ต่อรอง
ก็ได้อยู่ครับ
ต่อรองได้อีกเด้อพี่น้อง
แดงลูกหลอด
ลูกหลอด ลูกพริกแดง มีใบมีหลอดครบเนาะค่ะ อ้าวมีแต่ใบหลอด หลอดเสีย <laughs> เงาหางง่ายดีเด้อพี่น้อง สีแดงฉ่ำๆนะคะ สาวน้อย 6 เดือน โอ้ สีสะท้อน พี่น้องเอ้ย สะท้อนแสง หนางามเด้อพี่น้อง ลูกพริกแดง รับประกันตำหนิเนาะค่ะ นมซี <laughs> โตยาวดีอยู่เด้อพี่น้อง สูงเท่าใดคะนี่
ใส่ไร
120ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ดอกสูงอยู่ เด้อพี่น้อง ผู้ใดหาแม่สาวน้อย อยู่นะคะ งัวมาตาไสค่ะนี่
ว่ามาแต่เกษตรครับ
เกษตรวิสัย ส่งฟรีให้ได้ไกลปานใดค่ะนี่
100 โล
100 โลว่าแต่ได้ราคา
จะได้ราคา
แต่ตอนลงหลายเด้อล่ะติ น้ำมันแพงเนาะ <laughs> อันเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
065ครับ
065
354
354
9232ครับ
9232ห้อยหยังค่ะ
ห้อยเหลืองครับ
ห้อยเหลืองเกษตรวิสัยเนาะค่ะโทรมาต่อรองเอาโหลดค่ะพี่น้อง
เกษตรวิสัยครับ
เพิ่นรับประกันตำหนิอยู่ว่าซั่น เอามันหมานเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศฝนตกปล่อยๆ พี่น้องเอ้ย นายฮ้อยก็สู้ชีวิตคือกันนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ ถ่ายโซ่ไปสลัดพ่อว่าอยากโซ่เนาะอยากออกซื้อเนาะพ่อเนาะง่วงงามเนาะพ่อได้หลายปานใดค่ะนี่
45,000ไปลูก
45,000ต่อรองได้ โอ้ได้หน่อยคือได้หลายพ่อ
ก็กันหน่อยก็มันหลายมันได้ลูก
พ่อประมาณเนาะพ่อเนาะ โอ้ หนาตึบเด้อพี่น้อง ท้องว่างบ่นี่พ่อ
ว่างอยู่ลูก
ว่างเนาะ
ห้องว่าง
พาลูกจักโตแล้วนี่
สองตัว
สองโต
นั่นน่ะ
พาลูกแล้วสองโตเด้อพี่น้องติดโบสอยู่ ขอบหูดำ แข้งขา ดำ เครื่องดำเงาหางไงเด้อพี่น้อง หางกะดำ บ่ดำตาแขว โอ้ น้ำเลี้ยงดีน้ำเลี้ยงดีเนาะพ่อเนาะ
รอ
งัวพ่อเองบ่เนี่ย
ฮะ
งัวพ่อเองบ่
แม่ละลูก
โอ้ หนาตึบเลยพี่น้องเอ้ย งัวมาตาไสพ่อนี่
มาจะละเอียดเลยลูก
งัวมาตาละเอียดบ้านไหน
บ้านไม่เล่า
บ้านเรา
ไม่เล่า
บ้านไม่ลาวอำเภอหยังค่ะ
เจ็ดตัวลูก
จตุ
แม่ละ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะค่ะพ่อหยัง
พอทุน
พ่อทุน
แม่ละ
ไปถามหาเอารถเนาะพ่อเนาะ
เออ
ไปเบิ่งอยู่ขอกได้เนาะพ่อ
บ่ไป
มีงัวหลายโตอยู่บ่อยู่ขอก
ง่วงบ่หลายก็ตัว10ตัว
โอ้เก้าโต10โต มีคนเกี่ยวหญ้าซอยบ่ล่ะ
นี่อยู่ลูก
โอ้ <laughs> ลูกหลานเนาะใส่ลงไปเนาะพ่อเนาะเอามันหมานเด้อค่ะพ่อ
ลูกหลานล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
บรรยากาศพี่น้อง ฝนบ่ขาดสายเลยค่ะ ฝนดีฝนดี พี่หวัดดีค่ะ เป็นจังไดกันน้อค่ะ มาซื้องัวบ่ค่ะนี่คือมาขาย
แม่นครับผมเอา บ้านนั่นขายครับผม
เอามาขายหมดแล้วบ่
ครับหมดแล้ว
โอ้หมานตัวนี่
ตัวเดียวนี่ยังแม่ท้องอยู่ตัวเดียวนี่
ยังแม่ท้องอยู่ตัวเดียวนี่ เอามาจากโตค่ะมื้อนี้
เอามาสี่ตัวครับ
เอามาสี่โตโอ้หมานหมานหมานขนาดว่าฝนตกก็ได้ขายดีตัวละเนาะ
ผมตัวกับพ่อได้ขายอยู่ผม
โอ้แน่นอนแน่นอนค่ะ แม่นี่ได้หลายปานใดค่ะนี่
แม่นี่28,500ท้อง8 เดือนครับ
รับประกันท้อง
ประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยครับ ครับผม
28,500รับประกันท้องพร้อมพี่น้อง
ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรีได้อีก100 โล พี่น้องเอ้ย
แม่นครับผมเอาไปถ่ายกินน่องโลดไปเป็น
ท้องใหญ่แล้วเด้อ
ไม่ถ่ายกินน่องเลยครับตัวนี้
ไทยกลางเนาะ
แม่นครับผมให้กลาง
ใส่โตไว้หน่อย
ประกันตำนี้ให้ครับผมประกันท้อง
ประกันตำหนิขาโทขาถอนพาลูกจักโตแล้วอ้ายนี่
อันได้ลูกตัวที่สามอยู่ค่าทองเนี่ยครับผม
ลูกตัวที่สามค่าท้อง
แม่นครับผมงัวเลี้ยงง่ายๆครับบ่เลี้ยงยากบ่เลี้ยง
โอ้ว่าเป็นหางดอกเด้อพี่น้องติดขี่นะคะงัวบ้านบ้าน
งัวบ้านๆเลยครับ ครับผม
ราคาเบาๆ
แม่นครับผมราคากันถ้าแม่นถือใจกันต่อรองกันได้อีกจังนิดหน่อย
ถือใจก็ต่อรองกันได้อีกเด้อพี่น้องส่งฟรีให้อีก100 โล งัวมาตาไสค่ะนี่
ว่ามาตั้งแต่ว่าปีครับผม
ว่าปี
แม่นครับ
โอ้พี่น้อง
นพกรงัวงามครับผม
นพกรงัวงาม
แม่นครับอยู่ฟาร์มอยู่คอกกับมีอีกอยู่ครับ ครับผม
อยู่ขออยู่ฟาร์มมีอีกหลายเนาะค่ะ ไปเลือกไปเบิ่งเอาได้
แม่นครับผมมีงัวท้องงัวแม่สาวราคา
พิกัดแน่ค่ะ
บ้านๆอยู่ ถัดจากวิทยาลัยเทคนิควาปีปทุมด้วย สุดกำแพงวัดป่าเทียงนาที่สองสายมือครับผมจะเป็นของว่ามีป้ายอยู่ครับ
ค่ะ ไปเบิ่งเลยเด้อพี่น้องไปเบิ่งอยู่ฟาร์มเพิ่นได้นะคะ มีอีกหลายโต
เบิ่งก็ได้หรือว่า โทรมาซื้อหยังจังซี่ก็ได้วิดีโอคอลเบิ่งแต่ในการรับประกันของเฮาก็คือจะบอกส่วนสูงแบบเป๊ะๆแบบว่าบ่บอกเพื่อบ่บอกอันนี้หมายถึงว่าสูงเท่าไหร่ก็คือแจ้งไปเท่านั้น
ค่ะ
เน้นขายว่าที่ว่าตรงปกแล้วก็การรับประกันก็คือรับประกันให้อย่างมาตรฐานชั่วครับผมถ้าท้องคือท้องครับผมถ้าผสมพันธุ์ถ้าแบบว่าผสมพันธุ์รอบพันธุ์หยังไปกับไปรุ่นท้องกับขายราคาท้องว่างไปเลยครับบ่แบบว่าบ่ท้องแต่ถ้าตัวใดแม่นครับบ่ตรวจแต่ว่าถ้าตัวใดที่แบบว่าตรวจท้องแล้ว
ชัวร์ ค่ะ ค่ะ บ่ตั๋ว
ผมมีคลิปแบบว่า ชัวร์ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยสิผมก็จะค่อยแบบว่าท้องประกันท้องประกันตำหนิให้ครับผม
ค่ะ
ถ้ามีตำหนิมีนุ่มติงมีอีหยังผมก็จะแจ้งก่อนเน้นขายตรงปกครับผมหรือว่าถ้าเอาไปถามว่ามันมีปัญหาก็คือ
ค่ะ
เฮารับประกันให้ครับผมให้อยู่2
รับเคลม
อาทิตย์ก็คือ14มื้อ
อ๋อ
ถามว่ามีปัญหาอยู่ภายในนี่ก็คือแบบว่าโทรมาแจ้งเฮาลูกค้าก็บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางแม้แต่บาทเดียวเลยครับได้เงินคืนเต็มจำนวน
ค่ะ
หรือจะเอางัวตัวใหม่ไปเปลี่ยนเนี่ยก็ตามตกลงกันครับเว้าง่ายครับเว้าได้ครับ
ค่ะ โอ้ แน่นอนนะคะ พี่น้องมาตรฐานนะคะ เอาโทรไปต่อรองเบอร์ใดค่ะ
ครับ 0951271308 ครับผม
นี่พี่น้อง
ห้อยพายุครับผมครับ
หอยพายุ
ครับ
โทรไปหาโหลดค่ะเว้าง่ายขายของ
ครับผม
เอามันหมานเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อแต่ละครับขอบคุณครับ
พ่อสวัสดีค่ะ เป็นจังไดเนาะพ่อได้มาจากโตค่ะมื้อนี้
สองสามตัวเลยล่ะ
ได้โตก่อค่ะ
สองสามตัวนี่ล่ะ
ได้มาสองสามโต ขายเบิดแล้วบ่พ่อเหลือตัวเดียวนี่บ่ โอ้เหลือสองตัว โอ้หมานตัวนี่แหมเหลือสองตัวพี่น้องเอามาสามตัว ถามไปไสเพิ่นก็ได้ขายแหน่อยู่ขนาดว่าบรรยากาศ บ่เอื้ออำนวยปานใดเนาะพ่อเนาะ ตอนนี้พ่อได้หลายปานใดค่ะนี่36,000ต่อรองได้เนาะค่ะ ราคานี่ รับประกันตำหนิบ่พ่อนี่ ประกันเบิด ท้องว่างบ่ค่ะ ท้องว่าง พาลูกจักโตแล้วพ่อนี่งัวสาว งัวสาวเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้สมนะคะรับประกันตำหนิขาถกขาถอน นมซีบ่พ่อ นมซีเนาะ นมซีเด้อ โอ้ แม่นซาเล่เด้เนาะ สาวเล่พี่น้อง เบิ่งหางยาวดี เบิ่งถ่ายเพิ่นเด้อ สูงเท่าใดค่ะพ่อนี่140บวกเด้เนาะ สูงอยู่เด้อพี่น้องยาว ดีอยู่ สาวเล่สาวเล่ เป็นรับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะคะ ดูกสวง ขาถกขาถอนเนาะพ่อเนาะงัวมาตาใสค่ะพ่อนี่ กรมราไสยพ่อมีเบอร์ติดต่อบ่ค่ะพ่อ ขอเบอร์เนี่ยค่ะ
061
061
063
063
8199
8199ห้อยหยังค่ะ
ห้อยฉลอง
ห้อยสลองโทรมาต่อรองเอาโหลดค่ะพี่น้องส่งฟรีให้ได้ไกลปานใดค่ะนี่
ส่งฟรีอยู่
ส่งฟรีบอกว่าแต่ได้ราคาส่งบ่ ได้ราคากับส่งคือเก่าเนาะค่ะ เอามันหมานเด้อค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศการซื้อขาย ต่อรองกันกระหน่ำนะคะ โอ้อย่าว่าฝนตกบ่เป็นตาได้ขายเด้อพี่น้อง ถามไปไสกะหมานเบิดนะคะ คึกคักดีอยู่
เนี่ย
พ่อสวัสดีค่ะ พ่ออยากได้หลายปานใดเนาะแม่ลูกแม่นบ่พ่อเนี่ย ครบนี่อยากได้หลายปานใดค่ะ75ต่อรองได้ ได้หลายบ่พ่อ <laughs> สิได้หลายได้น้อยแล้วแต่เว้าถือกันนะพ่อเนาะ ลูกแม่เด้อพี่น้อง มีหลอดมีใบ เริ่มแต่ว่ามีอยู่ โอ้พี่น้อง ลูกโลโจพะนะ
โลโจ้
อันพาลูกจักโตละพ่อแม่นี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกบ่นี่ โอ้ให้ลูกดีให้ลูกดี ขอบหูดำเด้อพี่น้อง เชื่องเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แข้งขาดำพ่อรับประกันตำหนิบ่ค่ะ
ครับ
ขาโทขาถอนลูกสวง
ทุกอย่างครับ
หมดลูกแล้วพ่อหมดลูกอะ
ครับโอ้ยบ่รู้ อยู่ข้างในบ่เห็น
<laughs> อย่าเป่าเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าบ่ออกแท้
โอ้แต่ว่าบ่ออกแท้ นี่เด้อพี่น้อง งาม สูงเท่าใดพ่อนี่
เท่าไหร่เนาะ140
ประมาณ140บวกบ่140บวกค่ะพี่น้องหางบ่ดอกบ่ด่างเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
นมซี
ครับ
ขาบ่ทกบ่ถอนดอกเนาะพ่อเล็บงาม
รับประกันในทุกอย่างเลย
รับประกันให้ทุกอย่างยกเว้นมดลูกเพราะว่ามันบ่ฮู้จัก มันอยู่ทางในนะคะ <laughs> ลูกสูงเท่าใดเนาะพ่อนี่
เจ้าเราเด้อบาทเด้อ
ได้ประมาณจักเดือน
ลูกเขา3 เดือนแล้วครับ 3 เดือนปลายๆแล้ว
3 เดือน โอ้ยาวดีอยู่เนาะพ่อ สูงประมาณ120ได้อยู่ดอกตี้ เครื่องดำเด้อ เงาหางใหญ่อยู่พี่น้องลูกเพิ่น หางบ่ดอก 3 เดือน งัวมาแต่ไสพ่อนี่
โกสุมครับ
โกสุม งัวมาแต่โกสุม ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย พี่น้อง
งัวหลาย
ไปเลี้ยงใส่ดีๆเบิ่งแหน่เนาะพ่อ
กล้วยผมก็30 ตัวแล้ว
โอ้
ต้องเกี่ยว
เกี่ยวหญ้าบ่ไหว
ว่าเกี่ยวแล้วเกี่ยวไว้เด้อ ต้องว่า20 กล้วย 30 เป็น
<laughs> กินซ้ำได้กินแล้วเนาะพ่อ อันเบอร์ติดต่อเนี่ยค่ะพ่อ
ได้แล้วครับ
เบอร์ติดต่อพ่อเนี่ยค่ะ
81
081
260
260
3110
3110ห้อยหยังค่ะ
ห้อยดิดครับ
ห้อยดิดโกสุม
ครับผม
พี่น้องโทรมาต่อรองราคาเอาโลดค่ะพ่อส่งฟรีให้ได้ไกลปานใดค่ะพ่อนี่
บ่มีรถครับผม
บ่มีรถแต่ว่าคันได้ราคาก็สิเสียค่ารถให้คือเก่าเนาะพ่อ
ครับผม
เอา ว่ากันไป
มันจะสบายใจ
มันหมานเด้อพ่อเด้อขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องป๊อบกะฝากเอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องป๊อบแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ